ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้ก็ยังอยู่กับ Narukami อีกแล้วนะครับผมนะจริงๆ Narukami วันนี้นะครับคลิปสุดท้ายนี้อาจจะเป็น Tempest นะครับแต่เรื่องจากว่าพี่ลองจัดไปจัดมาแล้วครับนะวนๆอยู่กับมันมาสักพักหนึ่งนะครับนะไม่ได้นะครับนะมันเฉยๆจริงๆนะครับนะก็เลยจัดเป็น Narukami ของสาย Gauntlet Buster นะครับนะที่เอาเรียกว่า ผสมกับการ์ดที่ติดชื่อ Eraser ที่ออกในชุด GBT-02 เข้าไปนะครับนะก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck ที่ผมถนัดนะครับแล้วก็เป็น deck หนึ่งที่เรียกได้ว่าจัดแล้วมันมีความน่าสนใจในตัวการเล่นมันมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการ์ดบางใบใส่ sleeve ไม่เหมือนกันไม่ได้ใส่ซองเลยต้องขออภัยอันนี้ที่จัดเพื่อ ตอนนี้คือจัดเพื่อเป็นทางเลือกให้น้องๆเฉยๆแล้วก็อันนี้เพื่อการถ่ายทำอย่างเดียวโอเคมาที่ตัวเริ่มครับก็จะเป็นตัวเดิมของเรานะครับที่มีความสามารถคือเมื่ออยู่ใน boost นะครับให้ vanguard ที่ชื่อ Eraser มีชื่อ Eraser แล้วก็โจมตี hit vanguard นะครับสามารถ counter blast 1เอามันเข้า soul ยิงการ์ดเกรด1หรือ0นะครับ1หรือต่ำกว่าได้1ใบเราใส่ถึง2ใบนะครับ ก็ตามภาษาพี่นะไว้ยิงเทียร์2ใบโอเคคิดเราก็จะใส่เป็นคีย์6เหมือนเดิมครับไอ้คีย์ใบเนี้ย ครั้งที่แล้วที่พี่บอกว่าใส่เฉยๆอันเนี้ยมันมีความสามารถแล้ว นะครับถ้ามันถูก retire นะครับด้วยผลของการ์ดเราเองนี่แหละนะครับนะมันถูก retire ปุ๊บนะครับสามารถเปิดการ์ด3ใบ top deck ครับแล้วก็หยิบการ์ด1ใบชื่อ Eraser ได้นะครับและที่เหลือกับและรวมกับมันเอากลับเข้ากองและสับ deck เรียกได้ว่าเป็นการหาตัวมาเล่นนะครับถึงจะเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคต่อมาก็เป็น draw trigger ครับผม6ใบเช่นกันนะครับนะทุกใบจะติด Eraser หมดเลยนะสำหรับ deck นี้สุดท้ายเป็น heal trigger นะครับผมนะก็จะเป็นคีย์6 draw 6 heal 4นะครับผมอันนี้จะไอตัวคีย์ใบนี้มันจะมี combo เล็กๆที่พี่ คิดเอาไว้นะครับนะก็ยังไงก็ ลองดูก่อนแล้วกันโอเค เกรดหนึ่งครับผมเกรดหนึ่งพี่ก็จะใส่ตัวนี้ครับที่มีความสามารถคือถ้าในช่วง main phase นะครับมีตัวตก drop soul จากช่อง rear guard นะครับนะด้วยผลของเอฟเฟกสามารถ soul blast 1หงาย dam 1ได้นี่ไว้ช่วยหงาย dam เผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ ตัวปลดเบรกครับอันนี้ใส่ไว้เพื่อเล่นกับตัว van โดยเฉพาะเลยนะครับตัวต่อมาครับผมตัวนี้เข้า soul ได้นะครับอันนี้จะมีความสามารถคือถ้า vanguard เราเป็นแค่เป็นเกรด3แค่ Narukami เนี่ยเข้าสู่ช่อง vanguard ปุ๊บนะครับสามารถมันเข้า soul retire แถวหน้าทิ้ง1ใบทันทีก็ไว้ตัดเกมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนะต่อมาครับผมจะเป็นตัวบวกพลังครับตามตัวที่ retire นะครับถ้า van ชื่อ Eraser นะครับก็ง่ายๆตัวนี้สุดท้ายก็จะเป็น PG ครับผมอันนี้พี่จะใส่ PG เก่าเพราะว่า deck นี้อย่างที่บอกไปคือต้องการ dam ที่เป็น Counter Blast ชื่อ Eraser ทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็13ใบนะครับนะเหตุผลก็คือเอาไปใส่ให้ เกรด0ตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ เกรด2นะครับผมก็จะใส่เป็นตัวของใหม่ของเราเนี่ย2ใบตัวเนี้ย มันจะมีความสามารถคือ continue ก่อนในช่อง rear guard unit เนี้ยมันจะไม่โดนผลของฝ่ายเดียวกัน retire ทิ้งนะครับแล้วก็มี text auto ในช่อง rear guard เช่นกัน soul blast 1นะครับผมนะขออนุญาตอ่าน Soul Blast 1นะครับการ์ดที่มีชื่อว่า Eraser เมื่ออยู่โจมตี vanguard นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost unit นี้จะบวก 1,000 ตามจำนวนช่องว่างของ fighter ของ fighter ทุกคนจนจบการต่อสู้นะครับก็คือถ้าเราว่างกับเขาว่างทั้งหมดเลยมันจะว่าง 10 ช่องมันจะบวกเป็น 11,000 เป็น 18,000 ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างง่าย และต่อมาครับผมจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard once per turn คือ 1 ครั้งต่อ1 turn นะครับถ้า มันมีการ์ดตก drop soul นะครับจากช่อง rear guard นะครับผมนะ เราสามารถเลือก retire การ์ดเรา1ใบ ถ้าเราทำฝั่งตรงข้ามก็ต้อง retire การ์ดตัวเอง1ใบนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันอันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ skill resist มันบอกว่ามันไม่ตายถ้าโดนผลจากการ retire อย่างเงี้ย ไอเนี้ยมันสามารถชี้ไอนี่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าชี้ได้ก็คือผลก็จะไม่เกิดไอเนี้ยก็จะไม่ตายนะครับ แต่พี่ส่วนตัวพี่คิดว่าได้ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าตกเป็นเป้าหมายเนี่ยมันบอกคือมันไม่ถูก retire จากผลของ skill ในพวกเดียวกันเฉยๆ ผลของ skill ขออนุญาตอ่าน มันไม่ถูก retire จากผล unit เนี้ยไม่สามารถถูก retire จากผล ถูก retire ด้วยความสามารถของ skill การ์ดคุณ ก็เท่ากับว่ามันได้ครับ มันเลือกได้ แต่ฝั่งตรงข้ามจะต้อง retire ฟรีแค่นั้นเอง ต่อมาก็จะเป็นโชโอนะครับผมโชโอก็ไว้ยิงแถวหน้าเนาะสูบ Eraser หนึ่งใบเข้า soul ยิงแถวหน้า ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เมื่อมีเกรด3 clan Eraser clan Narukami ที่เป็นชื่อ Eraser ลงช่อง vanguard สามารถ counter blast หนึ่งฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวเองหนึ่งใบ สุดท้ายก็ซุยตันครับสองใบ ก็ตี hit หงาย dam หนึ่งเข้าแล้วก็ charge soul หนึ่งนั่นเอง ทั้งหมดจะมี2 4 6 8เท่าไหร่วะเนี่ย2 4 6 8 9 10 11 12นะครับนะก็ตามนี้นะครับนะก็ทั้งหมด 12 ใบเราจะใส่เกรด3เพียง 7 ใบเท่านั้น เบอร์นะครับ หลายหน้าเกินเริ่มเบอร์ เกรด3ของเราจะมี Ignition นะครับที่เป็น break ride นะครับที่มีความสามารถคือถ้ามี limit break 4ถ้ามีตัว ride ทับมันสามารถ counter blast 1ฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวเอง2ใบแล้วก็จะบวก10,000นะครับแล้วก็มีถ้า rear guard เราเยอะกว่าอยู่ในจะโจมตีจะบวก2,000ด้วยนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Gauntlet Buster ครับนะ ก็ตัวนี้มีความสามารถคือ limit break 4ครับผมนะถ้ามีการ์ดตก drop soul จากช่อง rear guard เนี่ย unit จะบวก 3,000บวกคี skill คุ้นๆไหม Vanquisher เลยนะครับดังนั้น gen break 2แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งคือ Active นะครับนะในช่อง vanguard นะครับ counter blast 2การ์ดที่ติดชื่อ Eraser นะครับฝั่งตรงข้ามเลือก retire การ์ดตัวเอง1ใบนะครับผมนะก็คือเดี๋ยวเรามาเล่น combo หมุนกับตัวเกรด1ได้ สุดท้ายนะครับผมกับเกรด4ของเรานะครับเกรด4ก็จะ เป็น stride หัวแรนะครับที่มีความสามารถคือ ตี hit retire 1ใบแล้วเราก็เลือกใบหลุมเขา2นะครับ4ใบแล้วก็ Conquest ครับอันนี้ไม่ใส่ไม่ได้จริงๆนะครับที่มีความสามารถคือ เมื่อ stride ลงมานะครับเป็นการ stride ครั้งที่ 2 หรือเอาเรียกง่ายว่าครั้งที่ 2 แล้วกันหงายตัวเอง retire แถวหน้าฝั่งข้าม1ใบแล้วก็จะบวก 5,000 ตามจำนวนช่องว่างแถวหน้านะครับที่ว่างอยู่ให้กับแถวหน้าของเราทั้งหมด โอเค วิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นก็เล่นปกติครับ ride กันไปปกติตอนนี้ ride เป็นตัวนี้กันง่ายดีโอเค ในช่วงเกรด2เนี่ยเราก็จะเล่นแบบ Narukami ปกติเลยครับคือ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ ride เป็นทุยตันนะครับแล้วก็ ก็มี skill อย่างที่บอกไปถ้า ride เป็นทุยตันปุ๊บ เป็นตัวนี้กับ ตัวนี้ มันก็ call ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ติด gen break ทั้งหมด พอมันไม่ติด gen break ทั้งหมดถ้าเกิดซุยตันโจมตี 14,000 โจมตี hit vanguard ปุ๊บ นะครับ เราก็ใช้ skill เลยนะครับ counter blast 1เอาเนี่ยเข้า soul เราก็ retire จะ retire เกรด1หรือตัวเริ่มเขาก็ได้นะครับแล้วก็หงาย dam คืนจาก skill ของซุยตันแล้วก็ได้ charge soul อีกหนึ่งนะครับเป็นชาร์จเป็นอะไรก็ได้เข้าไปสักใบหนึ่ง นะครับ ปุ๊บ เจ้านี่เห็นตัวตายนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามยังมีตัวนี้อยู่เราอาจจะใช้ skill นี่นะครับนะ สั่งให้ตัวนี้ตายนะครับนะแต่ตัวนี้มันไม่ตายแล้วฝั่งตรงข้ามต้อง retire ตัวเองอีกหนึ่งใบนะครับผมก็ง่ายแหละทีนี้นะครับง่ายๆเลยนะและอันนี้ก็ตีครับ 9,000 อาจจะตี van ได้สุดท้ายก็ตัวนี้นะครับผมนะก็ soul blast 1เมื่อโจมตีการเป็นชื่อ Eraser เข้า soul ไปเยอะครับ soul charge soul blast ออกมาได้ มันจะถ้าเขาเหลือ van ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันจะบวกไปฝั่งตรงข้าม 5,000 6 7 8 บวกไป 8,000 16,000นะครับแค่นี้เองนะก็จบ turn ไปด้วยสวัสดิภาพนะครับก็ประมาณนี้นะครับในช่วง turn ที่2ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ค่อนข้างล้างบอร์ดนะเพราะว่ามันไปเชือดตัวนี้แต่ตัวนี้ดันเชือดไม่ตายนะครับของเรากันเองก็เชือดไม่ตายก็ไม่เป็นไร โอเค นะครับในช่วงขึ้นเกรด3นะครับก็ทำการ ride เป็น Ignition ไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเกิดโชคดีว่าเราเล่นเป็นผู้เล่นที่สามารถ stride ได้ก่อนเนี่ยใน turn นี้ถ้าเราบนมือเรามีพวกการ์ดเกรด3ใบอื่นแต่ว่าแนะนำให้เก็บ Gauntlet Buster ไว้นะแต่ถ้ามันมีการ์ดเกรด3ใบอื่นเนี่ยนะครับก็ให้ stride ได้เลยนะครับนะ ก็ทีนี้จะ call ตัวปลดเบรกมาหน่อยเผื่อใช้งานนะครับหรือ call ตัววูด โอเค อันเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงมันมากครับถ้าฝั่งตรงข้ามโล่งเนี่ยมันตีขึ้น 12,000 13,000 สบายอยู่ นะครับอ่ะอาจจะตีอย่างนี้ก็ได้ ตีใส่ van นะครับนะแล้วก็ soul blast หนึ่งออก เป็น soul blast หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหาตัวเริ่มไม่เจออีกโอเค มันก็จะเป็นอันนี้เราว่างหนึ่งก็จะบวกไปแล้วก็เป็น 9,000 ละถ้าฝั่งตรงข้ามว่างถึง5มันก็จะบวกไปอีก 5,000 เป็น 14,000นะครับเอาแค่เกิน 11,000 ก็พอนะครับนะให้มันตีเข้าก็พอเราแรงไม่ได้มีอะไรมากอ่ะอันนี้ตี ต้องขอไปสิมันต้องขออย่างนี้ถูกแล้ว นะครับอาจจะดูไร้ค่าไปนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์ตอนหลัง ปุ๊บตีอันนี้จะเป็น 33,000นะครับแล้วก็ตีฮิตก็ได้ บายได้อะไรต่างๆนานานะครับถ้าตีฮิตปุ๊บเราอาจจะใช้สั่ง skill ตัวนี้ให้เชือดอาจจะมาเชือดตัวนี้ซ้ำ แต่ถ้าสมมุติเชือดซ้ำแล้วมันไม่ตายฝั่งข้ามก็ retire ตัวเองหนึ่งใบ นะครับนั้นแต่ไอตัวนี้รู้สึกว่า skill มันแลดูใช้ยากๆเนาะถ้าใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันสามารถเชือดอย่างนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่มีแล้วมันถูกเชือดไม่ตายอย่างเงี้ยนะครับมันก็สบายนะครับนะโอเคนะครับนะ และทีนี้ข้างสุดท้ายก็ตีครับ อันนี้เริ่มต้นที่ 16,000 เป็น 21,000 26,000 อะไรก็ว่าไป โอเค อันนี้คือให้ stride เริ่มไปก่อนเฉยๆนะครับนะ ใน turn ต่อไปอ่ะแต่ตายไปสักนิดก็ได้ลูก นะ ใน turn ต่อไปให้ข้างหลังเราเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเรามีตัวปลดเบรกอยู่แล้ว ให้เรา stride เป็น Gauntlet ครับ counter blast 1บึม2ฝั่งตรงข้าม unit เนี้ยมันจะบวกไปทั้งหมด 6,000 3,000 3,000 เป็น 6,000 และเนี่ยมันเห็น limit break ปุ๊บนะครับ มันก็บวกอีก 6,000 แล้วก็บวกไปอีก2 cri โอ้โหช็อตเผลอที่โดนกระหน่ำอ่ะจริงๆนะครับ ถ้าแบบยังไม่สะใจนะครับ เราก็มีของสมน้ำหน้าคุณวางเพิ่มให้เล่นๆกันนะครับ กับตัวนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเกรด2ลงมาช่วยโจมตี ตึบ ตึบอ่ะ เราอาจจะกด skill Gauntlet ก็ได้ครับ counter blast 2ไปนะครับผมแล้วก็เอา soul blast 1ฝั่งตรงข้ามเลือก retire เองมันจะบวกอีก 3,000 3,000 เป็น 9,000 เราก็ทำการ soul blast อีก1ครับ soul มันเหลือ deck เนี้ยจริงๆหงาย dam เพราะมันอยู่ในช่วง main phase อยู่นะครับ นะแล้วทีนี้เราจะเอาข้างตีแย้ไปก่อน นะครับ อันนี้ 16,000 van นะครับ พออันนี้ตีมันจะแรงแล้ว มันจะแรงยังไง เพราะว่ามันจะบวกทั้งหมดตัวละ 9,000 นะครับ เป็น 18,000 อันนี้เริ่มต้นที่ 18,000 18,000 36,000 นะครับ4 cri ง่ายๆแค่นี้เลย 36,000 4 cri นะครับผมนะแล้วก็ข้างสุดท้ายนี่ตี ตี hit ก็ได้หงาย dam แล้วก็ soul charge ไปอีกนะครับ แล้วก็ turn ต่อไปยังใช้ skill Gauntlet แล้วมาวนกับเจ้าเนี่ยได้อีก ถ้าเจอฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ clan เผาบอร์ดเนี่ยพี่มองว่า clan เนี่ยไอ้ Gauntlet เนี่ยมันจะเล่นสนุกนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน turn ต่อไปเราอาจจะ ride ทับหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆ มันก็ควรจะปิดแล้วก็อาจจะ stride ลงมาเป็น Conquest นะครับผมนะแต่ทีนี้ Conquest ก็อาจจะเปิดให้ยิงโป้งนะครับผมนะเปิดยิง เราทีนี้เราถ้าเรา dam เราคว่ำอยู่อย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ soul blast ได้เพื่อไปหงาย dam กลับมาใช้ได้เพราะมันเป็นอยู่ในช่วง main phase นะครับ แล้วก็เรา stride ไปทีหนึ่งแล้วเหมือนกัน โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็สนุกสนุกครับในชุดนี้ก็ตัวนี้จะบวก 3,000 ไปด้วยนะแล้วนี้ก็จะเป็น 2626 หมดเลย นะครับนะ ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ทนดู Narukami เยอะแยะมากมายของพี่นะครับนะ เป็น deck หนึ่งที่พี่มองว่ามันน่าสนใจมาก เพราะว่าเท่าจริงๆไอตัวพวกนั้นอะไปจัดกับเทมเปสพี่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันก็เล่นได้แหละนะครับ แต่ว่า พี่มองว่ามันจะไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย มาเล่นกับ Gauntlet แล้ววางปลดเบรกพี่ว่าสนุกกว่าเยอะเลยนะครับนะถึงจะ Gauntlet ปลดเบรกไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถยื้อเกมได้เพราะว่ามันมี stride ไงนะครับนะโดน dam สัก4 dam เนี่ยแล้วเล่น stride ในช่วงต้นเกมก็ไม่ใช่ปัญหาครับนะแล้วก็ break ride ได้ปุ๊บนะครับนะ text พวก text ที่เกรด3ลงมีเทคมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับไอ deck Narukami เนี่ยแล้วก็ Gauntlet ยังมากดชี้ปลายเกมได้อีกก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ break ride มาก็ 21,000นะครับก็ Retire อีก 2 ตัวนี่ก็ได้มาเท่าไหร่แล้วล่ะ 27,000แล้วนะครับอีก2คีนะครับเพราะว่าไอ้ tech Gauntlet เนี่ยมันดีมากอนาคตก็มี stride Gauntlet ออกเช่นกันนะครับใครที่รอเล่นตัวเนี้ยก็ประมาณบล็อก4บล็อก5นะครับที่นารุออกอีกครั้งหนึ่ง Gauntlet เนี่ยจะกลับมาเป็น stride นะครับทีนี้เอามายืน van ตัวแรกได้เลยนะครับนะอาจจะต้องใส่ปลดเบรกอะไรนิดหน่อยโครงก็ไม่น่าต่างอย่างนี้มากเท่าไหร่นะครับนะก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปของเราสวัสดีครับ